Gizmo GH ศูนย์ศูนย์เจ็ด แท่นวางโทรศัพท์ในรถที่สามารถติดได้ทั้งบริเวณกระจกและคอนโซลหน้ารถ ถึงแม้ว่าเจ้าตัวนี้นะครับผมจะมีขนาดที่เล็กกระทัดรัด แต่ว่าน้องเขาเนี่ยสามารถรองรับโทรศัพท์ได้ถึง หกจุดเก้า นิ้วเลยทีเดียว ที่สำคัญมาพร้อมกับระบบล็อก สอง ชั้นนะครับ มีทั้งแผ่นกาวซิลิโคนแล้วก็ระบบสูญญากาศ การติดตั้งนะครับผมก็ง่ายอีกเช่นเคย เพราะนี่คือ Gizmo Gadget ไอ ที เพื่อชีวิตดีๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยหมุนเจ้าตัวล็อกที่เราให้มาอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆหมุนตัวที่อยู่กับฐานวางโทรศัพท์ของเรานะครับ เสียบเข้าไปกับเจ้าตัวนี้ที่เป็นฐานยึดติดกับกระจกหรือว่าคอนโซลหน้ารถเนี่ยเสียบเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ นี่ แล้วก็เอาเนี่ยเอาน้องเข้าประกบเข้าด้วยกันปุ๊บหมุนให้มันเข้าที่เข้าทางนิดนึงแล้วก็หมุนปิดเลยนะครับผมนี่แค่นี้ก็ง่ายแสนง่าย พอเพื่อนๆได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมทำยังไงต่อนี่เห็นด้านล่างไหมครับเขาจะมาพร้อมกับแผ่นซิลิโคนลอกแผ่นพลาสติกออกมา จะเห็นแผ่นซิลิโคนที่เป็นกาวเหนียวแน่นนะครับ ปิดลงไป ปิดแล้วทำยังไงต่อนี่น้องเขามีตัวตัวปิดสุญญากาศตรงนี้ ล็อกไปอีกชั้นหนึ่ง เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถใช้งาน Car holder ไม่ว่าจะติดไว้ตรงกระจกหรือว่าคอนโซลหน้ารถนะครับผมก็สามารถใช้งานได้เลยทันที ถึงแม้ว่าน้องตัวนี้เขาจะไม่สามารถยืดหดได้ แต่ว่าเล็กกระทัดรัดถูกใจหลายๆคนแน่นอน การใช้งานนะครับผมก็ง่ายแสนง่ายเพียงแค่เพื่อนๆนะครับผมกดปุ่มที่ด้านหลังเจ้า Car holder ตัวนี้ นี่น้องเขาก็จะอ้าแขนรับเราแบบนี้เลยนะครับผมเพื่อนๆก็แค่เอาโทรศัพท์ของเพื่อนๆเนี่ยวางลงไป ส่วนผมเนี่ยจะใช้ iPhone สิบห้า Pro Max สี่ Natural Titanium หนึ่ง เทราไบต์ เนี่ยวางลงไปบนนี้ ไม่ไม่ไม่ได้อยากจะขิงนะครับ แต่ว่า ได้เครื่องวันแรกเลย วันนี้ก็เลยเอามาอวดเนี่ย แล้วพร้อมกับอะไร ผมใส่เคสนี้ด้วยนะ นี่ Defense MagSafe นะครับผมจาก Gizmo เคสใสโชว์สี Natural Titanium ได้แบบโอ้โห มันสวยจึ้งครับคุณน้องนอนๆมีหรือยังอะครับ นี่ แล้วผมก็ใส่ไปนะครับ นี่แล้วเพื่อนๆก็กดปิดมันเลย หมุนได้ ถึงนี่ สามร้อยหกสิบ องศา เดี๋ยวจะไม่เชื่อว่าหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา นี่หมุนได้อย่างนี้เลย จะปรับตั้งปรับนอนดู Netflix ในรถหรือจะทำอะไรก็ได้ เอาที่เพื่อนๆสะดวกเลยรุ่นนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวเจ้า Car Holder GH ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ตัวนี้เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าเพื่อนๆเนี่ยสนใจนะครับผมก็สามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลย หรือว่าจะพบกันที่หน้าช็อป ของเราช็อป Gizmo Shop นะครับผมที่ขึ้นด้านล่างนี้เช่นกันนะครับผมและและและไม่ได้มีแค่ Car Holder เท่านั้นนะครับผมยังมีนี่ เคสใสนะครับผมใครที่รับเครื่อง iPhone สิบห้า ไปแล้วเนี่ยอยากที่จะใช้เคสใสโชว์สี Natural Titanium เนี่ย ก็สามารถสั่งซื้อได้เหมือนกันนะครับผมตามช่องทางที่ขึ้นไปแล้วก่อนหน้านี้เลยนะครับผมก่อนจากกันไปก็อย่าลืมนะครับกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดแกดเจิตดีๆที่จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับกับ Gizmo Gadget ไอ ที เพื่อชีวิตดีๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย